กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบกับช่องสาวรจนาอีกเลยพี่น้อง ว่าสิเมื่อก็ยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ย กิบได้ก็ว่าสิเมื่อยังบ่ได้เมื่อ
กองหลัง
กองกองลาง
สบายดีพี่น้อง มาซื้อหมากถั่วพี่น้อง มื้อนี้บ่ฮอดเฮือนจักเทื่อ ออกแต่สวนหมากโมแล้วมาแวะสวนหมากถั่วบัดนี้
แวะสวนหมากถั่วเพิ่นพี่น้องสะออนเพิ่น
เรื่อง500โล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 แถวนั้น
ฮะ เขตนั่นพ่อค้าอึด
ผู้ซื้อผู้ขายอึด
เบิ่งแหน่หมากถั่วนี่พี่น้องสะออนหมากถั่วหมากแตง หมากแตงก็มีพี่น้องหักหมาบ่ทันละเป็นหมาหมากแตงเพิ่นเบิ่งหมากถั่ว ป๊าดดอนแทกเบิ่งดูบ่เกือบเมตรผู้หนึ่งบ่จักนี่นะ
อ่านภาษาเก็บภาษาให้เต็กมิตรบากค่ะเพ่
เฮ้ย เราเก็บมื้อเช้านี่ได้พี่น้อง เบิ่งหมากถั่วนี่พี่น้องพู้น สาวรจสิซื้อเมือใส่ลาบเทาพี่น้องเอ้ย สะออน
โอ้ย มันเป็นตะโกนจ่อยแห้งๆ แห้งๆ ที่จะมาเบิ่ง ซอยยัง
ป๊าด
ก็ปะหน้าแล้วก็มันสิ มันหมากปลายมันอันนี้นะ
คือบ่โหด โอ้ ตาย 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 นี่ร้อยนี่ เก็ตอันนี้ร้อยนี่
ข่อยน่ะคนเดียวโหดทำว่า ลูกเขาก็บ่ได้อยู่ เขาไปหาซื้อถ่านมาขาย เขาแพงค่าข่อยน่ะมันเป็นรอย ข่อยโลที่โหดหน้ามันก็จึก ก็จึกไปขาข่อยก็สิมันมั่งคือได้
ก็ยังบ่ได้อยู่เนาะ
โอ้ <laughs> เบื้องนี่ข่อยเกี่ยวกับว่าเขาเป็นมาเรื่องเจ็บกับหาหมอที่จะบอกเงินเบิดเงินเป็นหมื่นพู้น เป็นรอย นี่เป็นน้ำเต็นตัวไหน เดี๋ยว โอ้ย ตายโลดปะ
หมากกะโพดก็มีพี่น้อง หมากโพดเพิ่นเลือกขายนำแล้วแหละพี่น้อง ยังแต่โตมันบ่งาม สะออนพี่น้อง อุ้ย ลมเข้ากล้องบ่รู้จัก เจียวอู เจียวอู ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย หมากเล่นพี่น้อง สวนนี่ก็มีหมากโม่พร้อมนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิปาน้ำแล้วบ่หมากโม่เจ้านะ สวนนี่เพิ่นปาน้ำนะพี่น้องเอ้ย หมากโม่เพิ่น เบิ่งสาวรจสิพาไปเบิ่งหมากโม่เพิ่นพี่น้อง เบิ่ง หมักถั่วกับพวกปลูกใหม่อีนะดอน พวกกำลังอีเลยนี่นะ โอ้ยแต่แม่นว่าเพิ่นดุพี่น้องเพิ่นมักอื้อกับพ่อมักอื้อผู้ อย่าหายไปอันปลูกอยู่หน้าชะโลดเด้เนาะพี่น้องบ่อนน้ำบ่ได้อึดได้อยากพายน้ำล้น ใช่ ป้าเพิ่นว่ามักอื้อพี่น้องชาวชะโลดสิพาไปเบิ่งป้า มักโม่เพิ่นป้าน้ำเด้พี่น้องเอ้ย ป้า หมากโม่หมากโม่หมากโม่สุกแล้วสุกแล้ว ว้า มาอื้อเพิ่นพี่เนาะ
ผักใหญ่ก็มี
พวมกำลังเป็นหมาก
ใหญ่ก็มี
ดอก ดอกพวมล่นมาอื้อนะป้า
แหน่บักใหญ่
ปาดปาดปาดสะออนมาอื้อนี่แหละนี่เพื่อใช้แกงหน่อไม้ ต้มหวาน บ่ทันแล้วพอต้มหวานเนาะพี่น้อง ถ่ายไปถ่ายปั๊บแดดๆพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ พร้อมกันมีซ้ำนี่นะพี่น้อง คู่เครือคู่ติ่งคู่งา ปาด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 มาเลาะสวนเขาเจ้าเลยสะออนพี่น้องเอ้ย สะออนพี่น้องหลักปีนของเพิ่นพร้อมพี่น้องเอ้ย เอา100 กรัมให้เช้าเนี่ย เอาหมักถั่วนี่กรัมมา ใส่เจ้าของสวนกำให้พร้อมพี่น้องเอ้ย เลาะไปพร้อมบ่ดีๆ เลาะไปพร้อมบ่ดีๆได้ ดอนมาเลาะเบิ่งแน่หมักอันดอกหมักอื้อนี่นั่นหมักอื้อนี่นั่น ทำเพิ่นสิได้เงินพี่น้องเอ้ย เมืองหมักโม่กันค่ะ ประมาณ จักร้อยนี่ ดอนเอาหมักเล่นนี่จักสี่หาหมากเมื่อใส่ตำหมักถั่วเมื่อกินเราได้นี่นะ <laughs> พอได้ใส่ตำหมักถั่วนี่
มาเนาะ
เอาไปกล้าจะได้บักตัวก่อน
พี่น้องได้บักทั่วได้บักทั่ว
สองสาม กล้าสามสี่ตำ
เราเจ้าของสวนก็ใจดีพี่น้องเอ้ยซื้อให้ซื้อกาโพดว่าให้เจ้าเมื่อถึงมาได้แล้ว
ป้า <laughs> ให้พรเพิ่นแน่ขอบใจเพิ่นแน่
ขอบใจหลายๆ
<laughs> โอ้ เฮ้ยพี่น้องโห
สิไปเก็บหมากอันนั้นลาวบัดนี้พี่น้องหมากเล่นลาวเพิ่งเจ้าของสวนนี่ใจดีแท้ๆ เพิ่นบ่มีลูกชายบ่
ลูกชายได้ข่อยมีได้ลูกชายข่อยมา
พี่น้องเรามีลูกชายเลย
บัดสุดท้ายเกี่ยวหาลูกชายแล้ววันนี้พี่น้อง
แล้วมีแต่ลูกชายเราข่อยยังบ่
น่ะแล้วมีลูกชายลอย เออหมักเล่นนี่มีช่องแบบหมากเคี้ยวกับแบบหมากขาวๆ
มักเล่นมักเล่นน้อย
มักเล่นหน่อยนี่ตำแซ่บแต่ได้มันสมๆได้
เออ
ตำใส่หมกฮงมาย่างแซ่บๆมักเล่นอันนี้นะโลละ
นี่ใส่ถุง
งาม
10,000ไปได้มักเล่นอันนี้
พี่น้อง
อ่ะพอแล้วพอแล้วเก็บไปขาย
มักเล่นงามงามมีแต่หน่วยน้อยๆโคโลคาเลได้แบบนี้แบบนี้ขาวนี่แบบ
คอยปลูกใหม่อีกนะเด้อ
อันนี้แบบนี้แดง
20-30 คุ้มอ่ะ
พอแล้วพอได้ใส่แต่หมักถั่วขอบใจหลายๆเด้อ
เออ อันทางมาอื้อเช้าน่ะ3-4 อันบ่เอาลาย
เก็บเอาหน่อยสิจ้ะก็เก็บเมื่อคายเมื่อเช้านี่
อืม
เมื่อใส่ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยอย่างเงี้ยก็อยากได้อีกกิโลพี่น้องเอ้ย
น้ำทำมัดซ้อมหมดเลยบ่ได้ยากแต่ดอกทางมันตาย
เออหมากอื้อหมากใหญ่มันอาจจะเก็บไปขายเลยบ่นั่นน่ะ
ไป
หมากมันคือบ่มีหมากใหญ่มีแต่หมากพอดี
มันก็เป็นมันจะได้มีแต่หมากใหญ่มันก็เป็นได้เนี่ยนะ
ลายบ่เห็น แล้วมากองอยู่เนาะ
เออไปเบิ่งแน่ อยู่สะดอดไปเบิ่งหมากอื้อพี่น้องเอ้ย
ขุดคุ้มทั่วกับบ่ทันได้ขุดอันนี้ก็หากินแล้วว่าทั่วจะลงคุ้ม
แต่สะออนเนาะ ชุเจ้าน่ะไกลบ่อนน้ำจะคือใช่ข่อยนะ น้ำน่ะพายน้ำล้นเจ้าข่อยนั่น
น่ะนี่น่ะของเพิ่นบ่ตก ไปขายบ่นะ
ไป
ไปเบิ่งหมากอื้อ
คอยอัน
ชายดอนเลาะเบิ่งป่ะ ไปได้ดอนเห็นอยู่
มันบังใบมันบ่ได้เฮ็ดได้แต่
อืม
เกี่ยวมันรีบ
นกก็ใหญ่
โอ้จะได้ไหม
บ้งอะไรแล้วเนาะ เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ขอจบไปชำนี้พี่น้องน้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สโลดเด้อพี่น้องสบายดี